บทที่ 6 โรงเรียนลูกช้าง
เพลง ฝึกจูงหาง
บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย
รู้จักคำนำเรื่อง บทที่ 6 โรงเรียนลูกช้าง เด็กๆฝึกอ่านตามและออกเสียงตามด้วยนะคะ แถว สะกดว่า ถอ แอ วอ แถว อีกครั้งนะคะ แถว สะกดว่า ถอ แอ วอ แถว เชือก สะกดว่า ชอ เอือ กอ เชือก อีกครั้งนะคะ เชือก สะกดว่า ชอ เอือ กอ เชือก เชือกที่ไว้ผูกมัดสิ่งของต่างๆนั่นเองนะคะเด็กๆ กล้วย กล้วย สะกดว่า กอ ลอ อัว ยอ กลวย ไม้โท กล้วย อีกครั้งนะคะ กล้วย สะกดว่า กอ ลอ อัว ยอ กลวย ไม้โท กล้วย เด็กๆสังเกตนิดนึงนะคะ ตัวสีแดงที่คุณครูทำตัวสีแดงมา จะเรียกว่าตัวสระนะคะไล่เลยนะคะ สีดำคือตัวพยัญชนะต้นนะคะ ส่วนสีแดงคือตัวสระ และสีเขียวเรียกว่าตัวสะกดนะคะ ดังนั้นถ้าเด็กๆอยากรู้ว่า เอ๊ะ คำไหนเป็นสระ นั่นก็คือดูตัวสีแดง คำไหนเป็นพยัญชนะต้นคือตัวสีดำ คำไหนเป็นตัวสะกดคือตัวสีเขียว ให้เด็กๆสังเกตด้วยนะคะ เด็กๆจะได้มองออกว่า เอ๊ะ สระแบบนี้ออกเสียงแบบนี้นี่เอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปคำต่อไปกันเลย หมู่ บ้าน หมู่ บ้าน เดี๋ยวเราจะสะกดไปทีละคำนะคะ หมู่ สะกดว่า หอ มอ อู หมู ไม้เอก หมู่ บอ บ้าน บ้าน สะกดว่า บอ อา นอ บาน ไม้โท บ้าน อีกครั้งนะคะ หมู่ หอ มอ อู หมู ไม้เอก หมู่ บ้าน บอ อา นอ บ้าน ไม้โท บ้าน หมู่ บ้าน ถ้าเด็กๆดูตรงนี้นะคะ เวลาเด็กๆสะกดนะคะ เด็กๆจะต้องชี้ที่ตัวพยัญชนะก่อน แล้วมาที่ตัวสระ แล้วค่อยไปที่ตัววรรณยุกต์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลอง เดี๋ยวเด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ คุณครูจะพาสะกดตรงนี้นะคะ ตัวแรกนี้นะคะ เขาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ เราก็พูดเขามาก่อนเลย ตัวนี้คือตัวหอหีบใช่ไหมคะ เวลาสะกดเด็กๆก็สะกดแบบนี้นะคะ หอ มอ อู หมู ไม้เอก หมู่ บอ อา นอ บาน ไม้โท บ้าน หมู่บ้าน เวลาเด็กๆสะกด เด็กๆสะกดแบบนี้นะคะ เริ่มที่พยัญชนะต้น สระอา ตัวสะกดแล้วก็มาที่วรรณยุกต์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ ขออธิบายความหมายเล็กน้อยนะคะ เด็กๆ หมู่บ้านเนี่ยก็คือบ้านหลายๆหลังอยู่รวมกันนะคะ เรียกว่าหมู่บ้านนั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ ควานช้าง ควานช้าง สะกดคำนะคะ ควาน สะกดว่า คอ วอ อา ยอ ควาน ช้าง สะกดว่า ชอ อางอ ช้าง ไม้โท ช้าง ควานช้าง เดี๋ยวเรามาสะกดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆดูคุณครูชี้ไปทีละตัวนะลูก คอ วอ อา ยอ ควาน ชอ อา งอ ช้าง ไม้โท ช้าง ควานช้าง ควานช้างเขาคือใครคะ ควานช้างนะคะ ก็คือคนนี้ไง คนที่คอยดูแลช้างนะคะ เขาจะนั่งอยู่ตรงบริเวณตรงคอของช้างแบบนี้นะคะ เพื่อบังคับช้างนะคะ ให้เดิน ให้ไปข้างหน้า ให้เลี้ยวซ้าย ให้เลี้ยวขวา หรือทำ ตามคำสั่งต่างๆนะคะ ควานช้างเนี่ยจะเป็นคนสั่งให้ช้าง ก็คือเป็นคนดูแลช้างนั่นเองนะคะ เขาก็จะรู้จักช้างและสามารถควบคุมช้างได้นะคะ คำต่อไปค่ะ วงกลม วงกลม คราวนี้เด็กๆงงไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมในคำนี้มีพยัญชนะหมดทุกตัวเลย ไม่มีสระเลย เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนกันในสระโอต่อไปนะคะ อันนี้มันคือเจ้าสระโอลดรูปนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปฝึกสะกดคำนะคะ วง สะกดว่า วอ โอ งอ วง กลม สะกดว่า ก ล โอ ม กลม เห็นไหมคะว่าในตัวที่สะกดคำนะคะเด็กๆจะมีสระโอ ปรากฏอยู่ด้วยนะคะแต่เมื่อเวลาที่เขามีตัวสะกดมาด้วยเนี่ยสระโอเขาจะหายตัวไปนะคะสระโอเมื่อมีตัวสะกดเขาจะหายตัวไปนะคะก็เลยเหลือแค่วอแหวนกับงองูนั่นเองค่ะ คำนี้คือคำว่าวงกลมนะคะนี่วงกลม คำต่อไปค่ะ เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะที่เด็กๆควรจะต้องรู้ไว้ในบทนี้นะคะ เพื่อที่จะได้อ่านเนื้อเรื่องได้อย่างถูกต้องค่ะ ลออะละ กออีกีไม่เอกกี่ ทออำทำ ซออำซัมไม่โทซ้ำ ชอไอชัยไม่โทใช้ มอเอือเมือไม่เอกเมื่อ ขออางอขางไม่โทข้าง ทออายอทายไม่โทท้าย กออินอกิน ฝออึ กอฝึก ทออุกอทุก จออูงอจูง ขอ องอ ของ คอ อยอ คอย จอ อะ บอจับ จอโอ บอจบ คอรออะ งอครังไม่โทครั้ง หอ ลอ อายอหลาย วออะนอวัน นออีนีไม่โทนี้ วันนี้ คอรออูครู หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ครูใหญ่ กอำกำ ลออะงอลัง จอไอใจ กำลังใจ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านทีละคำ อ่านเป็นคำกันนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ ละ กี่ ทำ ซ้ำ ใช้ เมื่อ ข้าง ท้าย กิน ฝึก ทุก จูง ของ คอย จับ จบ ครั้ง หลาย วันนี้ ครูใหญ่ กำลังใจ จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนของวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูเมย์เนี่ยให้เด็กๆอ่านแค่รู้จักคำนำเรื่องและทำทักษะภาษาก่อนนะคะ ไปดูงานกันค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูเมย์จะให้นักเรียนฝึกอ่านรู้จักคำนำเรื่องที่คุณครูได้พาอ่านไปเมื่อสักครู่นี้จนคล่องนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้เด็กๆบันทึกวิดีโอการอ่านส่งคุณครูเมย์ด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะยังให้เด็กๆเนี่ยไปทำทักษะภาษาหน้าที่ 83 แล้วฝึกอ่านคำในหน้าที่ 83 ให้คล่องด้วยนะคะ คุณครูฝากนักเรียนไปท่องสระทุกวันนะคะ ตื่นมาตอนเช้าให้เด็กๆฝึกท่องสระในแบบฝึกคัดสระทุกวันเลยนะคะ เด็กๆจะได้จำสระได้ แล้วก็สามารถอ่านหนังสือได้อย่างถูกต้องและเข้าใจนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย